ตอนแรกคิดว่ามันจะตอนแรกไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมแต่ว่าไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แล้วก็แบบว่าไม่ค่อยเสียวฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะชื่อกรรัตน์วัดสิงห์นะคะชื่อเล่นชื่อว่ายค่ะจริงๆจะมาตรวจสุขภาพฟันแล้วก็ ขูดหินปูนอะไรประมาณนี้ค่ะหา search หาในอินเทอร์เน็ตด้วยแล้วก็ อยู่แถวนี้อะค่ะก็เลยเหมือนเคยเดินผ่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นว่าเป็นร้านทำฟัน ใช่ค่ะพอดีน้องแนะนำว่าเออมี Airflow แล้วน่าสนใจค่ะก็เลยลองลองทำดู ก็ตอนแรกตอนแรกคิดว่ามันจะตอนแรกไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แล้วก็แบบว่า เหมือน ไม่ค่อยเสียวฟันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้รู้สึกว่าสะอาดขึ้นค่ะรู้สึกว่าเออมันทั่วถึงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆปกติกลัว <laughs> ค่อนข้างกลัวคลินิกไม่ค่อยชอบไปคลินิกทำฟันแต่ว่าคุณหมอน่ารักตั้งแต่แบบตั้งแต่เจอหน้าเลยค่ะแล้วก็เหมือนไม่ไม่ดุเลยค่อยๆอธิบายแล้วก็แนะนำอย่างเงี้ยค่ะอย่างดีเลยค่ะ มือเบามากค่ะ ก็เดินทางง่ายค่ะเพราะว่าติดรถไฟฟ้าเนาะแล้วก็น้องพนักงานบริการดีมากแล้วก็คุณหมอใจดีมากค่ะ ก็ให้บริการแบบรวดเร็วไม่ไม่ต้องรอเลย ก็ถ้ากำลังมองหาคลินิกทำฟันนะคะ ก็อยากแนะนำที่ Dental Dental เพราะว่า ใกล้รถไฟฟ้าค่ะเดินทางสะดวกแล้วก็ ทางพนักงานแล้วก็ทางคุณหมอเนี่ยเป็นกันเองน่ารักมากๆเลยค่ะบรรยากาศก็ดีค่ะกว้างขวางแล้วก็ไม่วุ่นวายค่ะ